สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ หนึ่งสามสาม Cactus จะมาสาธิตวิธีการอ่า เนี่ยค่ะ จะมาชำแบบปิดให้ดูค่ะ เหมือนที่ตอนนั้นเคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวน่าจะมาทำ ชำชำหน่อ วันนี้ก็เลยเอายิมโนค่ะ ที่ว่า ชำ ชำชำยากยากหรอ ไม่ยากไม่ยาก ยิมถ้าเป็นตัวไม้รากอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ เด็ดมาปุ๊บแล้วก็ วางผึ่งทิ้งไว้ หรือว่าทายาเร่งรากแล้วก็วางทิ้งไว้อะค่ะ ก็ รากมาเร็วมากเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นอาจจะให้ดูอันนี้ก่อน ที่ตอนนั้นที่ทำคลิปเรื่องชำหน่อ อันนี้ค่ะ นำเราอ้าย นี่ เห็นไหม ประมาณ ไม่ถึงเดือนเนาะสามอาทิตย์ ประมาณสามอาทิตย์ค่ะ รากมาละ เห็นไหม ทุกหน่อเลย อันนี้ยังไม่ได้เอาลงดินเลยนะนะ วันนั้นนะทำคลิปทำทำคลิปเสร็จแล้ว แล้วก็ทายาเร่งราก แล้วก็วางทิ้งไว้ตรงเนี้ยค่ะ ตรงโต๊ะตรงเนี้ยแหละ โดนแดดนั่นอะไร ใต้สแลนปกติเนี่ยค่ะ วางบนโต๊ะเลย ก็โดนแดด รากมาเต็มเลย อันนี้ก็คือปลูกได้เลยค่ะ แต่ตอนปลูกก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะรากเขาเดี๋ยว รากเขามันจะโดนพวกเศษหินเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องค่อยๆวาง แล้วก็ อาจจะงดรดน้ำอีกสัก สองสาม วัน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ค่อยรดน้ำรดก็รดทีละน้อยๆ แล้วค่อยเทรนแดดเขา ค่อยๆเอาออกแดดอะค่ะนะ อันนั้นเนาะคลิปจากคลิปตอนนั้นที่เคยทำชำหน่อ แบบธรรมดาไป วันนี้เราจะมาชำหน่อแบบปิดค่ะ ระบบปิด อุปกรณ์เหรอ จริงๆ ถ้าใครมีกล่อง กล่องเนี้ยค่ะ กล่องพลาสติกอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช้แล้วอะค่ะ เป็นกล่องใส นะคะ ก็เอามาใช้ได้ ที่มีฝาปิดอะค่ะ หรือถ้าใครไม่มีก็ ใช้เป็นถุง เนี่ยค่ะ ถุงพลาสติก ก็อุปกรณ์ก็เหมือนเหมือนพวกตอน เพาะเพาะเมล็ด อ่ะ อย่างนั้นนะคะ ก็มีดินใส่ดิน เอาใส่ เอ่อ เนี่ยค่ะ อันนี้นะใส่ใส่ ถ้วยใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวก็จะรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาหน่อวาง นะคะ มาเริ่มกันเลย พูดเยอะจังเลย นี่ค่ะ เริ่มเลยนะ เดี๋ยวน่าจะสาธิตตั้งแต่การเด็ดหน่อก่อนนะ อันนี้น่าจะเลือกหน่อ อันนี้นะคะ หน่อใหญ่ๆ หน่อใหญ่ เพราะว่าอันนี้มันเบียดกระถางแล้ว เบียดขอบขอบกระถางแล้วด้วย ก็จะเด็ดออกมาเลย จึ๊บ อืม โอเคค่ะ นี่หนึ่งหน่อละ เล็งหน่อไหนอีกดีถึง เอาหน่อเดียวก่อนละกัน หน่ออื่นมันยังเล็กอยู่ ค่ะ หน่อหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ ก็จะลักษณะหน่อ ตอนนี้ก็ยังดูไม่ค่อยออกเนาะ ก็เริ่มมีด่าง ด่างมาแล้วสองพู อันนี้เป็นแบ็คเพร์ล ของเพชรแต้มสีเนาะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็นี่ค่ะเหมือนเดิม แผ่นโหลด พู่กัน น้ำยาเร่งรากนะคะ แผ่นโหลด จึ๊บจุ่ม ใช้บางๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเยอะหน่อยๆ อันนี้นะใส่ไอตัว ผงอลูเข้าไปด้วย ก็ไปไปไป ทาไป แค่นี้ค่ะ เสร็จละ ยังใจเย็น เสร็จ คือเสร็จของการเตรียมหน่อเนาะ แล้วก็ น่าจะไม่ได้ชำเลยนะ น่าจะเอาวางผึ่งทิ้งไว้ ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่สะดวกก็ สี่วันห้าวันไว้รอให้แผลมันแห้งอะค่ะ ถ้าถ้าเอาวางไปตอนเนี้ย แผลมันยังสดอยู่ แล้วมันไปโดนความชื้นอะมันจะทำให้หน่อเน่าได้อ่า นะก็เลยจะเอาวางทิ้งไว้ ก็วางทิ้งไว้เหมือน ตัวแมมอะค่ะ ใส่ตะกร้าไว้วางไว้ผึ่งให้โดนแดดโดนลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ แต่ว่านามีอันนี้ที่นาเด็ดไว้แล้ว นี่ เต็มเลย อันนี้นะคะ ฮึจะบอกว่า รากมาแล้วด้วยแหละ อันนี้นาวันทิ้งไว้ประมาณ เอ่อ น่าจะ เกือบหนึ่งสัปดาห์ นี่ค่ะ ดูสิ หน่อมาแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ รากมาแล้ว เห็นขาวๆไหม รากมาแล้วอะ อืม เนี่ยค่ะ คือความง่ายของไม้ที่เป็นไม้รากในการชำเนี่ยค่ะ มันอย่างเงี้ยแหละ มัน ความสมบูรณ์มันเยอะกว่า ก็เลย ชำง่าย ติดง่าย รากออกง่ายกว่า แต่ว่าพวกถ้าเป็นหน่อจากไม้กราฟ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะนะให้ดู เออ นานามีในในกล่องอยู่ นาชำมาหลายเดือนแล้วอะ รากยังไม่มาเลย แต่พวกนี้ อันนี้ อันนี้ในตะกร้านี้คือเป็น หน่อจากไม้รากหมดเลยนะคะ นะ เดี๋ยวนะก็จะ เอาใส่นี้ ใส่นี้เนาะ เพราะว่ากล่องนะหมด <laughs> แล้วก็เก็บกล่องเก่าๆอะค่ะ ที่ว่าใส่ อาหารใส่อะไรอย่างนี้ แล้วก็เอามาล้างให้สะอาด แต่อันนี้ก็คือใช้เหมือนเดิมค่ะ เหมือนอย่างที่บอกเหมือนเพาะเมล็ดค่ะ น้ำ ฉีดลงไป อันนี้จะใช้ดินดินปลูก แล้วก็จะผสมหินภูเขาไฟให้เยอะขึ้นนะคะ ลองก้นกระถางอาจจะ เลยครึ่งหนึ่งมาหน่อยก็ด้วย มะพร้าวสับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการล่อรากคือมันก็จะช่วย เ, เก็บความชื้น คุมความชื้นได้ในระระดับหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็ ไม่เปลืองดินด้วย ก็เลยใช้ มะพร้าวสับค่อนข้างเยอะหน่อย อ้าว น้ำหมด ได้อยู่ได้อยู่ ก็ฉีดให้ชุ่มๆอะค่ะ น้ำก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ เป็นน้ำ บี หนึ่ง ผสมยากันลา อ่า ผสมยากันลาเข้าไป เหมือนเพาะเมล็ดเลยค่ะ คล้ายๆกัน แต่อันนี้เป็นการเอาหน่อมาวางวางวาง แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่ถุง ที่นาชาเพราะว่านั่นแหละนาทำและมีนาทำไปบางส่วนแล้ว เพื่อที่จะให้มันมีราก แล้วก็เดี๋ยวจะ เอาให้ทุกคนดูว่านาทำวิธีปิดอ่ะ อันนี้ก็วางไปนิดนึง กดกดไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าอันนี้รากยังไม่มา ดูนี้สิหน่อสวยมาก ดูนี้สิ สวยมาก แต่พวกนี้ปกตินะก็จะแบบชำแบบเปิดนะ ชำแบบเปิดก็รากก็มาง่ายอยู่ แต่อันนี้ก็ เรามาสาธิตให้ชำแบบปิดให้ดู รากมันก็มาเร็วเร็วเร็วกว่าแบบแบบเปิดแหละ ก็จริงมาแบบมาเร็ว อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ รากก็มาละ เดี๋ยวน่าจะให้ดูอันที่รากมาแล้ว อันนี้เดี๋ยว ขอวางอันนี้ให้ดูก่อน อันนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวแยกไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่มีด่างเลย มันเป็น สีแบบล้วนๆเลยอะ มีหลายหน่อเหมือนกัน เขียวๆอย่างนี้ก็ติดง่ายค่ะ เนี่ยรากมาแล้วจริงๆ รากมาแล้ว ขาวๆ แต่อันนี้เดี๋ยวมีรากแล้วก็ต้อง อันนี้นิดนึง ค่อยๆวางค่ะ สำคัญคือแผลต้องแห้งค่ะ แผลที่ตอนเด็ดมาค่ะ อันนี้นะก็เลยเด็ดไว้ก่อนนั่นแหละเด็ดไว้รอทำคลิป เด็ดเสร็จแล้วก็เอาผึ่งทาเอ้ยไม่ใช่สิเด็ดเสร็จแล้วก็ทายาเร่งรากเสร็จแล้วก็เอาผึ่งไว้อะค่ะที่บอก ไว้ในตะกร้าอย่างนี้เลย ไว้ในโรงเรือน ก็ ไม่ได้แบบเอาเข้าร่มเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ที่แดดสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยค่ะ มีแต่หน่อสวยๆมีหลายคนนะคะรวมรวมกันอยู่ในนี้น่าเด็ดมาก็แบบ เวลาทำทีก็จะทำทีเดียวเลย พวกนี้อย่างที่บอกค่ะ รากมาเร็ว มันง่ายมาก การชำแบบปิดก็ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ต้องคอยมาแบบเช็คดินเนี่ยค่ะว่า ความชื้นมันยังพออยู่หรือเปล่ายังอะไรอยู่หรือเปล่าคือแบบถ้าความชื้นมัน อยู่ในถุงอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย นะคะต่อค่ะขออภัยค่ะพอดีเมื่อกี้สายเข้า อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนนะก็ เรื่องควบคุมความชื้นใช่ไหมเออนั่นแหละก็ถ้าอยู่ในถุงเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเหมือนเพาะเมล็ดแบบปิดนะเนาะเราก็ ทิ้งไว้ได้เลยอย่างเงี้ย วางไว้รอจนกว่าว่าแบบ อ่ะเต็มที่เดือนนึงแล้วค่อยมาเปิดดูเช็คดูทีนึงอย่างเงี้ยว่ารากมันมาหรือยัง ถ้ายังไม่มาเราก็ปิดถุงต่อ ก็อบต่อไป อืมงั้นนะคะหรือไม่ก็ แต่นะว่าไม่ถึงเดือนหรอกแค่ประมาณ สองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์รากก็มาละอย่างของมาของน้าอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะให้ดู อันนั้นนาชำไว้ในกล่อง แค่อาทิตย์เดียวอะค่ะ รากมาละ แป๊บหนึ่งนะคะอันนี้ขอทำให้เสร็จ จะได้ทำให้ทุกคนเห็น ให้จบ แล้วเดี๋ยวนะจะใส่ถุง เรียงอย่างสวยงามค่ะ หน่อเล็กๆก็ พื้นที่เหลือน้อยๆก็หน่อเล็กๆไป แต่นะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเรื่องชำแบบเป็น ไม้กราฟนะ แต่ก็มีพี่ๆหลายคนเขาบอกก็ไม่ยากนะก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะจะลองลองชำไม้กราฟ หน่อจากไม้กราฟดูเหมือนกัน ชำแบบปิดเนี่ยค่ะ ว่ามันจะ ได้หรือเปล่า นะ อ่ะอันนี้เสร็จแล้ว ขอรดน้ำอีกที เมื่อกี้ลืมเติมน้ำ เปิดฝาเลยดีกว่า ลดไปที่หัวเลยนะคะ ลดให้ชุ่ม เดี๋ยวทอนเอาใส่ถุงค่อยเทน้ำใส่ลงไปอีกทีหนึ่ง เทน้ำใส่ลงไปในถุงเลยอีกทีหนึ่ง เนี่ย ถุง อ่ะ น่าลืมหนังยาง <laughs> นั่นแหละ ผลของการไม่ค่อยทำคลิปเนาะก็แบบว่าไม่ค่อย professional เย้ยโดนนิดนึง นานๆทำทีเว้ยเดี๋ยวค่อยขยับเดี๋ยวค่อยจัดจัด ระเบียบมันอีกทีนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนะไปเอาหนังยางค่ะ แม่เดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดนึงเนาะเติมใส่เข้าไปในข้างๆถุง ให้มันหล่ออยู่ตรงก้นถุงค่ะ แล้วเดี๋ยว กระถาง ก้นกระถางมันก็จะดูดขึ้นมา อย่างที่บอกค่ะสเต็ปเดียวกันเหมือนกันเพาะเมล็ดเลย นี่ ก็มัด จึ๊บ อืม โอเค เสร็จแล้วค่ะ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวนาเอาอันนี้ให้ดู อันที่นา ชำไว้แล้ว นี่ เปิด นี่ที่แบบเป็นกล่องค่ะ จึ๊บ กล่องอะไรก็ได้นะคะกล่อง ใส ลุ้นดู นี่หญ้าขึ้นด้วย หญ้าขึ้นด้วย หยิบให้ดูหน่อไหนดี อ่ะ เอา หน่อ หน่อนี้แล้วกัน หน่อเขียวๆ นี่ไง ดึงไม่ขึ้นแล้ว จริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวดึงขึ้นมาให้ อืม นี่ทุกคนเห็นไหม มี เดี๋ยวนะ รากมานะคะ รากขาวๆ เห็นไหม กล้องนะมีปัญหากับการโฟกัสมาก จึ๊บ มันไม่ชัดเนาะ เนี่ย อัน อันที่มันมีดินติดอยู่เนี่ยแหละ คือรากมันมา อันนี้ก็คือ ลงปลูกได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนะหยิบให้ดูอีกอันนึง อันนี้เอาออกไว้ก่อนเลย เนี่ย อันนี้แค่อาทิตย์เดียวเองนะคะ จริงๆนะ อันนี้ยังไม่มา ดูนะ ก็มาแล้วนะ เนี่ยขาวๆ เห็นขาวๆ ขาวๆ เห็นไหม อ่า เนี่ย เป็นปุยๆขาวๆเนี่ยค่ะ คือรากนะ ไม่ใช่รานะ รากเขาค่ะ มาแล้ว เนี่ยนะ เด็ดพร้อมกันเลย แล้ว แล้วอันนี้นะ เอาลงชำก่อน ชำใน ในกล่องเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ อย่างที่บอกค่ะ อันนี้มันคือ แต่อันนี้มัน มันคือ ไม้รากนะ ไม่ใช่เด็ด เด็ดจากหน่อไม้ราก ไม่ใช่เด็ดจากหน่อไม้กราฟ อืม เนี่ย สองอัน น่าจะมาหมดแล้วแหละพวกนี้ เดี๋ยวนะต้องเอาปลูกละ ปิดให้ดู แล้วอันนี้ อันนี้เป็นหน่อจากไม้ ไม้กราฟ เปิดให้ดู ก็ยัง ไม่เน่านะ แต่ว่าอันเนี้ย น่าจะเป็นเดือนแล้วอะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ อันนี้ไม่ใช่รากนะ อันนี้มันเป็นแกน เหมือนแกนหน่อ ตอนนั้นที่เด็ดออกมาจากต้นแม่ค่ะ อันนี้เป็นเสือโคร่ง เสือโคร่งแต่ไม่ด่าง หรือว่ามันเป็นเพราะความไม่ด่างของเขา มันก็เลยทำให้รากไม่มา ก็ไม่รู้ แต่ก็ยังไม่เน่าอะค่ะ อันนี้นิ่มๆยัง ยังนะ ยังไม่เน่า แต่ไม่มีเลย ไม่มีรากเลย นั่นแหละ ก็ พยายามกันต่อไปค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น เดี๋ยวเติมน้ำด้วย เติมน้ำ นี่เห็นฝั่งนี้ไหมคะ มันก็จะเป็นไอน้ำเต็มเลย ก็คือกล่องมันต้องปิดสนิทดีนะ กล่องเอาแบบ อันนี้นะไม่ได้เจาะรูเลยนะ ถ้าเป็นกล่องนะคะ แล้วก็ฝาต้องปิดสนิท เหมือนถุงอะค่ะ ถุงก็จะแบบ ปิด อบอะ ควบแน่นไว้เลยค่ะ รอดูต่อไป อีกกี่เดือน <laughs> นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ นี่ เป็นถุง ถุงปลาเลยเนาะ <laughs> พองพองบวมบวมเป็นถุงใส่ปลาเหมือนถุงใส่ปลาเลย แต่ในเป็นหน่อค่ะ ยังไงเดี๋ยว อีกอาทิตย์หนึ่งเหรอ วันนี้วันอะไร วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบสี่ อ่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวนำมาดู ถ้า ลากมาอะไรไง เดี๋ยว มาอัปเดตให้ดูกัน นะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ยังไงเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาสาธิตวิธีการทำอะไรเกี่ยวกับแคคตัสให้ดูอีกทีก็ ติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ